ฮือฮางานแต่งลิซ่า BLACKPINK กับเฟเดริกอาร์โนอาจไม่นานเกินรอหลังทริปสุดชื่นมื่นที่ไมอามี่ โลกออนไลน์แห่แชร์ภาพลิซ่า BLACKPINK กับครอบครัวเฟเดริกอาร์โนในสหรัฐอเมริกา ช่วยตอกย้ำความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้เป็นอย่างดี มีรายงานว่าลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK สมาชิกวง BLACKPINK ถูกพบเห็นกับแฟนหนุ่มของเธอเฟเดริกอาร์โนและครอบครัวของเขากำลังเที่ยวพักผ่อนที่สหรัฐอเมริกา ลิซ่า BLACKPINK อยู่ที่อเมริกากับเฟเดริกและครอบครัวของเขาจริงหรือไม่ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ชาวเน็ตเริ่มให้ความสนใจหลังจากที่มีคนเห็นลิซ่าออกเดทกับเฟเดริกในไมอามี่สหรัฐอเมริกา ตามรายงานกล่าวว่าลิซ่าและเฟเดริกจะเดินแยกกันเพื่อหลีกเลี่ยงการดึงดูดความสนใจ ยิ่งไปกว่านั้นวิดีโอบนโซเชียลมีเดียเริ่มแพร่กระจายถึงความสัมพันธ์ของลิซ่ากับนักธุรกิจหญิงเจอราดีนกิโยซึ่งเป็นพี่สะใภ้ของเฟเดริกอาร์โนวิดีโอแสดงให้เห็นเฟเดริกเดินเคียงข้างพี่ชายของเขาอเล็กซานเดอร์อาร์โนในขณะที่เจอรันดีนเคยคุยโต้ตอบกับลิซ่าในหน้าส่วนตัวของเธอมาก่อนแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันในภาพถ่ายมีรายงานว่าลิซ่ามาถึงไมอามี่เมื่อไม่กี่วันก่อนเพื่อเข้าร่วมงานที่จัดโดยแบรนด์หรูในเครือ lvmh ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทครอบครัวของเฟเดริกอาร์โน ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมามีข่าวลือว่าลิซ่าอยู่ในฝรั่งเศสเป็นส่วนใหญ่ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของเฟเดริกยิ่งไปกว่านั้นมีรายงานว่าเธอร่วมเดินทางไปกับเฟเดริกในงานต่างๆทั้งในและนอกฝรั่งเศส หลังจากการปรากฏตัวของลิซ่ากับเจอรัลดีนหลายคนคาดเดาว่า งานแต่งของลิซ่าและเฟเดริกอาจอยู่ไม่ไกลเกินไป ความสนใจของสาธารณชนมุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างลิซ่าและเจรัลดีนกูโยซึ่งเป็นพี่สะใภ้ของเฟเดริกทำให้เกิดกระแสข่าวลือว่าลิซ่าเป็นเสมือนสมาชิกในครอบครัวของตระกูลอาร์โนและงานแต่งอาจเป็นก้าวต่อไป การปรากฏตัวล่าสุดของลิซ่า BLACKPINK กับเฟเดริกอาร์โนสร้างความฮือฮาเนื่องจากภาพลักษณ์ที่สวยงามและมีเสน่ห์ของเธอ ลิซ่าและเฟเดริกถูกพบเห็นกันอย่างต่อเนื่องมีรายงานว่ามีคนเห็นทั้งคู่ที่ร้านอาหารไทยในปารีสเมื่อเดือนที่แล้วและเมื่อต้นปีที่ผ่านมาทั้งคู่ได้ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ปารีสด้วยกันอีกด้วยข่าวลือเรื่องความรักระหว่างลิซ่าและเฟเดริกกลายเป็นข่าวพาดหัวมานานกว่าครึ่งปีแล้วข่าวลือเรื่องการออกเดทของทั้งคู่เริ่มต้นครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในวิดีโอมีผู้เห็นลิซ่าเอาหัวพิงไหล่ของเฟเดริกซึ่งทำให้เกิดการคาดเดาเรื่องการออกเดท หลังจากนั้นเฟเดริกได้นำลิซ่าให้รู้จักกับสมาชิกในครอบครัวของเขา และมีข่าวลือว่าลิซ่าได้แนะนำเฟเดริกให้พ่อแม่ของเธอรู้จักในเดือนกันยายนปีที่แล้ว อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ